เอาเอามาลงเลยนะครับนี่นี่พวกนี้
มันก็สิเน่าย่อยสลายไปคือกัน
โอ้ อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นอันนั้นนะครับเฮ็ดเป็น
แปลงตัวกาคือกัน
แปลงโตกา แล้วเข่าเฮาเด้เข่าพืชพันธุ์เข่าที่เฮาสิใส่นี่เด้ครับ
เข้าปีนี้มีอยู่สามสี่สายพันธุ์อะไรปีนี้
จักพันสายพันธุ์นะ
สามสี่สายพันธุ์
สา
<laughs> สี่สายพันธุ์ให้เฮานะครับ
โอ้
ใส่หลายได้นี่ใส่ห้าหกรถเที่ยวได้ครับนี่
รถรถกระบะเฮานี่บ่ครับ
เติมคอกหมดเลยครับ
รถกระบะเสริมคอกป๊าด
ใส่หลายใส่หลาย
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่หนึ่งอินทรีย์ฟาร์มนะครับหนึ่งอินทรีย์ฟาร์มควายงามเมืองนครพนมพอดีผมมาเบิ่งเพิ่นเตรียมพื้นที่ในการปลูกข้าว ปีหกแปดนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่สุวิทย์ผิวพันธ์นะครับ
ครับผมครับ
พอดีมื้อนี้ได้มาทางนี้ก็เลยมาเบิ่งนะครับว่า เพิ่นเตรียมดินจังไดนะครับในการปลูกข้าวของปีหกแปดนี้อ่ะ เดี๋ยวให้พี่อธิบายให้ฟังนะครับในส่วนนี้เขายืนนี่คืออย่างนี้
อันนี้แป้งโตกาครับนี่ครับ
แปลงโต๊ะก้าบ่ครับนี่
โตกา
พื้นที่ประมาณ ฮอดงานบ่
ประมาณนี้มั้งครับผม
ประมาณงานหนึ่ง
ครับประมาณนี้แหละ
แล้ว มันคือบ่คือข้างบนครับข้างบนเขียวๆอันนี้คืออย่างนี้
อันแปลงหญ้าครับ
อ่าแปลงหญ้าเนาะ
อันนี้อันนี้เอาคนใบไม้มาใส่ครับนี่ครับนี่
ใบไม้
ครับใบไม้ใบไม้มามักในแปลงนี้เลยครับนี่ เพราะว่า ต้องการเพิ่มอินทรีย์วัตถุนะครับ
อ๋อ
ให้เป็นเป็นปุ๋ย ให้เฮานะครับ
โอ้
ผมใส่หลายได้นี่ใส่ห้าหกรถเที่ยวได้ครับนี่
รถ
นี่นะ
รถกระบะเฮานี่บ่ครับ
โอ้รถเสริมคอกหมดเลยครับ
รถกระบะเสริมคอกป๊าด
ใส่หลายอย่างหนาเลยครับนี่ ที่แรกหนาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเบิ่งนะครับ เอาหา หม่องควัดหม่องหนึ่งเอานี่ ว่ามันจะถึงดินบ่นะครับนี่ อันนี้คืออินทรีย์วัตถุที่เฮาไปขนมาแม่นบ่ครับนี่
คนมาครับคนมา
ขนจากทางอื่นแม่นบ่ครับ
มาจากทางอื่นทางป้าแล้วก็โรงเรียนครับ
อ๋อ ไปไปหาตามถนนตามป่านี่บ่ครับ
ครับ ครับครับ ป้า
เอานี่ครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยยังบ่ถึงดินเลยนี่เนี่ย อันนี้คือดินนี่ครับ ป๊อดหนาเติบเลยนี่
เพราะว่าเพราะว่าเราจะใส่ให้มันพอที่เดียวเลยนะ
ปอ จักรถนะครับพื้นที่นี่
โอ้ผมว่าหกรถเลยนี่
หกหกรถ
หกเที่ยวรถ
กระบะนี่เนาะหกหกรถกระบะที่มีคอกสูงนี่
คอผมได้คอรถแก้งรอแก้ควายไปแล้วครับ
อ๋อ โอ้โห
ว่าถ้าใส่น้อยมันบ่พอนะเราต้องการให้มันหลายๆที่เดียวหมายความว่าเราบ่ต้องใส่ทุกปีนะครับ
ครับ
ใส่แค่ปีเว้นปีก็ได้ไปนี่นะ
อ๋อ เออ แล้วเฮาตอนนี้มันยังบ่ย่อยแม่นบ่ครับนี่
แม่นถ้ายังบ่ย่อยครับ
เฮามีวิธีการย่อยมันจังไดครับบัดนี้
ย่อยเราก็เอาน้ำมักครับน้ำมักจุลินทรีย์
น้ำหมักนะมีน้ำหมักอย่างไรครับในส่วน
มีมันมีหลายอย่างเลยครับของผมนะแต่ผมเลือกใส่ประมาณสองสามอย่างที่มาย่อยย่อยตัวนี้นะครับ
ครับ ที่ว่าเด็ดสุดใน ตอนนี้เขาก็กำลังทดลองแม่นบ่ครับนี่น้ำมักตัวหนึ่งเนาะน้ำมักตัวหนึ่งกำลังทดลอง
แม่นครับแม่น ครับ แม่นครับได้มาไหม
แต่แต่แต่ที่แต่ที่พี่ใช้ในในแปลงนี้นี่น้ำมักอย่างครับ
อ่าแตะก้อนนะเป็นปุ๋ยปุ๋ย น้ำมักยูเรียน้ำเนาะอัน
ยูเรียน้ำ
ครับที่มักมาจากไอ้ทั่ว ทั่วกับ สับปะรดนะกับบางนัดนะครับ
ถั่วถั่วอย่างครับถั่ว
ทั่วเหลืองก็ได้ทั่วเขียวก็ได้ทั่วอย่างก็ได้นะที่มันมีโปรตีนสูงๆนะครับแล้วมามักกับมักนัดแบบนี้
อ๋อ ครับ แล้ว แล้วมักกับสับปะรด
สับปะรดแล้วก็กากน้ำตาลนะ
อ่า กากน้ำตาล
ครับสูตรนี้เขาเอิ้นว่ายูเรียน้ำนะครับ
โอ้ยูเรียน้ำ
มันสีมาซอยย่อยพวกอันเศษใบไม้นี่ครับ
อ๋อ
ย่อยได้เร็ว
เฮาเฮาเฮ็ดนานบ่ครับยูเรียน้ำนี่ประมาณ
มันก็เดือนประมาณยี่สิบกว่ามื้อขึ้นไปก็ใส่ได้เขาว่านะอัน
โอ้
แต่เขา
มีสูตรอ้างอิงมาแต่ไสครับ
อ๋ออันนี้ได้สูตรของไออาจารย์เปียกเขาสกันนะครับอันนี้นะ
อ๋ออาจารย์เปียกเขาชะกัน
คนรักป่านะครับผมเพิ่งติดตามคลิปเพิ่มเลย
อ๋อ แล้วแล้วเฮาสิเอามาย่อยอันนี้
แม่น
ตอนนี้ตอนนี้คือเฮาย่อยแล้วบ่ครับหรือว่าเฮายังบ่ได้ย่อย
หากระลาดไปเทื่อเดียวครับนี่ครับ
บ่ครับ
ลาดไปเทื่อเดียว
ตัวใดตรงใดตรงลาดนะครับ
เดี๋ยวแม่นเมื่อนะครับลาดนี่
ว่า
แต่ว่าตัวพวกนี้มันไส้ก้อนเห็นบอกครับมันยุบลงไปหลาย
อ๋อเออแม่นยุบยุบลงไปหลายอยู่
ยุบหลายแล้วครับนี่
แล้ววิธีการลาดของพี่นี่เฮ็ดแนวใดครับ
ผมเอาถังเขียวถัง <laughs> สองร้อยลิตรมาตั้งนี่แล้วก็ตั้งนี่นี่สองถังนะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เอาจุลินทรีย์มาใส่ผสม
ใส่ใส่ในถัง
ใส่ในถังแล้วตักหดบาดนี่ครับ
โอ้เฮาใส่อัน
ตักหดเลย
ตาโคดเอา
แต่ว่าส่วนมากคนอื่นเขาก็สิเอาเว็บไอซีดเอานะ
อ่าแม่นแม่นแม่นคันแม่นผมก็สิฉีดเอา
ปั๊มซีดเอานะ แต่มันน้อยโพดอันนั้นหาผมว่าแบบนี้ผมเอาตักโพดเป็นเอามันก็สี่ร้อยลิตร
บ่ โอ
รอบหนึ่งรอบหนึ่งนะ
้ แม่นแม่น
ก็บ่แม่นใส่จุลินทรีย์หลายดอกใส่จุลินทรีย์ประมาณแล้วแต่เขาจะใส่นะเอามีน้อยก็ใส่น้อย
ครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นผมผมสิเฮ็ดจังซี่ ผมมันคนขี้คร้านเนาะผมจะเปิดน้ำใส่เลยแล้วเอาจุลินทรีย์มาราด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 ละลายไปตามน้ำเลย
อ่าแบบนั้นแหละ แม่นแบบนั้นก็ได้ครับ
ถ้าผมคิดได้
แต่มันบ่ทั่วนะ
อ๋อ
อันนี้ผมคือต้องการให้มันทั่วเลยให้มันทั่วเลยนะให้มันลงทุกอนูทุกพื้นที่
อย่ามันบ่ทั่ว อ๋อ
นี่นะ
อ๋อนี่เนี่ยมันเห็นดินเนาะครับนี่ทางนี้
โอ้ แม่นครับ
ยุบลงหลายนี่แม่นบ่ครับนี่
แต่ก้อนบ่เห็นดินเลยผมใส่นะบ่เห็นดินเลย
อ่า
มันเริ่มยุบเริ่มย่อยแล้วครับ
ก็ถือว่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวขวัดเบิ่งก่อน ผมสายขวัด โอ้หมองนี้มันกัดนั่นเลย
อันนี้มันขาดน้ำเลยครับนี่ที่จริงเราต้องให้พุ่งนี่น้อยนะ
ลึกเลยครับโอ้หลายอีหลีหลายอีหลี เนี่ย เนี่ยถึงดินแล้วเนี่ยครับ
มันต้องรักษาความชื้นไว้ตลอดเลยครับ
โอ้ยังลงไปอีก มีอย่างกัดผมหมดนี่โอ้มีปวกแล้ว
ดินนี่มันสิอ่อนเลยครับทางในนะ อ่อนแบบเป็นยุ่ยเลยแหละ
อืม
ทางเฮ็ดเป็นใด
อันนี้คืออันนี้คือเฮาเฮาสิ เฮ็ดตกก้าแม่นบ่ครับนี่
กล้าครับกล้า
แปลงตกก้าซื่อนี่แล้วก็สิมาดำใส่อยู่แม่นบ่ครับ
กล้า กล้าสีดำใส่อยู่ครับ
โอ้ แล้วเข่าเฮาเด้เข่าพืชพันธุ์เข่าที่เฮาสิใส่นี่เด้ครับ
เข้าปีนี้มีอยู่สามสี่สายพันธุ์ไปได้ปีนี้นะครับ
จากพันธุ์สายพันธุ์นะ
น่าจะสามหรือสี่สายพันธุ์
สาม
<laughs> สี่สายพันธุ์เนาะ
มีอย่างเนี้ยครับ
มีหอมหอมอรวีครับ
หอมอรวี
แล้วก็กขยี่สิบสี่
กขยี่สิบสี่
แล้วก็ข้าวกีบเดียว
ข้าวกีบเดียว
ข้าวญี่ปุ่นอีก
โอ้ข้าวญี่ปุ่น
<laughs> ได้หนึ่ง
อ่ะ แล้วไอ้ได้มาจากไสครับหอมอรวีนี่
ได้มาจาก อรวีก็หอมมาจากอาจารย์ตุล่างครับ
โอ้ จาก แหล่งเลยเนาะ
ครับจาก
จากแหล่งผลิตเลย
จาก <laughs> จากโซรูมเลย
โอ้โห จากแหล่งผลิตเลยนะครับอาจารย์ตุลางนะครับโอ้
นี่
อันนี้คือการเตรียมเตรียมแปลงที่เราจะเอามาเอา มาตกก้านะครับแล้วก็มาดำแต่กล้าว่าจะใส่เข่าอย่างครับตัวนี้
ว่าว่าสิตกกาข้าวหอมอรวีอยู่นี่นะครับ
อ๋อ
ที่จริงนะการมักอันนี้นะถ้าให้ดีจะสิให้มันย่อยเร็วกว่านี้นะ
ครับ
มันต้องมีไอ้ขี้งัวขี้ควายครับ
โอ้
มาปูอันมันโรยทางหน้ามันนี่มันจะให้มันย่อยเร็วกว่านี้อีกนะ
ข้างบน
แม่น
โรยข้างบน
แต่ว่าผมเป็นอย่างจะโบไส้เพราะว่าผมย่านมันมีเข้าปนมานะ
อ๋อยันยันเข้ามานำขี้ควายอีก
ขี้ควาย แม่นครับแม่น เพราะว่าอยากสิเฮ็ด
ก็เลยก็เลยบอกเอามาใส่
สิเฮ็ดไอ้คัดพันเข้านะก็เลยบ่อยากให้มันมาป้นนะครับ
โอ โอ้แสดงว่ารอบหน้านี้มีข้าวหอมอรวีขายแล้วนี่เบิ่ง
ครับ จะ
<laughs>
จะเป็นอะไรแล้วครับลองเบิ่งเนาะ
อ่าต้องลองเบิ่งแม่นบ่ครับ
อ่า ครับ
โอ้ อ่ะมาถึงอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ กว้างประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับยาวไปพุ่นกับประมาณสิบเมตร อ๋อใช้สูตรนี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับนี่ เอาจุลินทรีย์มาใส่นี่นะครับนี่ จุลินทรีย์มาใส่นี่คนคนคนแล้วก็เอาบัวตักหดเลยครับ
อ๋อในนี้มีจุลินทรีย์อยู่บ่นี่
อันนี้ยังครับนี่ยัง
หรือว่า ยังบ่ได้ใส่เนาะพดแล้วบ่ครับในนี้
ครับ ผมหดไปรอบนึงอะไร
บะ
หดไปรอบนึงแล้วนี่นะ
โอ้ มันจะมีทั้งหญ้าทั้งเศษใบไม้ หลายๆอย่างเลยนะครับนี่
แม่นครับบ่แม่นแต่มีใบไม้อย่างเดียวได้
โมเมนต์แต่ใบไม้อย่างเดียว
คือ ส่วนมากคน เอามีแต่อยากอยากได้แต่ใบไม้อย่างเดียวนะอยากกวาดแต่ใบไม้อย่างเดียวแต่ที่จริงแล้วมันเราต้องเรียนแบบไอ้ป้าจริงๆนะครับป้าอีนะ
โอ้
มันจะมีทั้งเกศไอ้เศษกิ่งมันไม่ยังมันนี่นะครับ
กิ่งไม้เศษ
เอาเอาหมดเลยครับเว้ย
เอ่อ
เอาหมดเลย
เอาเอามาลงเลยนะครับนี่นี่พวกนี้
มันก็สิเน่าย่อยสลายไปคือกัน
โอ้ อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นอันนั้นนะครับเฮ็ดเป็น
แปลงตัวกาคือกัน
แปลงโตกา แสดงว่าบ่ให้มีอย่างอื่นปนเลยนี่
แน่นครับให้คนเลย
ห้ามปนเลย
อ่า
ปีนี้นะครับเอาจริงนะครับเรื่องการ เรื่องการทำข้าวนะครับ
ครับคัด
เรื่องการเฮ็ดคัดพันธุ์ข้าว
คัดพันเข้า คัดพันเข้า
อ๋ออันนี้ โอ้สุดยอดนะครับแต่ที่จริงโอ้อันนี้ก็มีฟาง
เฮ็ดหญ้าเฮ็ด
หญ้าเนาะเศษหญ้า
ครับเฮ็ดหญ้าเฮ็ดผัก
โอ้หนาอีหลีเด้อครับผม โพดแล้วบ่ครับนี่
ผมหดไปรอบนึงแล้ว ว่ามันแห้งแล้วมันบ่ได้หดหลายเด้
อ๋อ อ๋อเป็นกองเลยนะครับกองพะเนินเลย
แต่ที่จริงเราต้อง เราต้องรักษาความชื้นไว้ตลอดเลยครับ มีซุ่มๆไว้ตลอด
อ๋อ
มันจังสิย่อยถ้าแห้งไปนี่บ่ย่อยได้นี่
อืม โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวบัดนี้เราขึ้นไปเบิ่งพันธุ์เข่านะครับว่ามีพันธุ์เข่าตัวใดเนี่ยอันนี้คือการเตรียมนะครับการเตรียมการเตรียมดิน ว่าเราเตรียมจังไดในการตกกล้าอินทรีย์นะครับ
ว่านาค่อยนี่มันดำไวได้
อืม
ประมาณเดือนมิถุนาก็ดำแล้วนะ
บะ
นี่นะ ตกกาประมาณพฤษภา สามพฤษภาดำมิถุนา ไหวได้
เอาแล้ววิธีการตกกล้าเฮาเฮาจะใช้เวลาประมาณจักมือ
ตกกาเขาใส่ ยี่สิบมือนี่นะครับยี่สิบมือก็ดำได้แล้ว
ยี่สิบกว่ามือ เฮาสิดำเป็นต้นเดียวแม่นบ่ครับ
โอ้ปีนี้ผมมีแผนไม่มีอันเทคนิคเอานะไม่อีกบัตรมีโครงการไม่คือว่า ผมจะขยายก่อให้มันกว้างขึ้นอีก
ขยายกอ
อ่าแล้วก็ความห่างมันกว้างออกอีกอ่า
อ๋อ
อ่า
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่เฮาดำเป็นวงเนาะ
ผมเคยดำเป็นวงผมดำเป็น
เป็นวง
ห้าต้นตะกี้นะ
ห้าต้น
ปีนี้คิดว่าสิใส่จากเจ็ดแปดต้นนะ
ประมาณแปดต้น
แต่ว่าให้มันกว้างกว่าเก่า
อ๋อจะให้มันเป็นวงกลมกว้างกว่าเก่า
อ่า แล้วก็ปีปีแล้วนะใส่อันห่างกันห้าสิบเซนเนาะ
ครับ
ปีนี้สิเอาจากแปดสิบปีนี้นะคิดว่า
โอ
ว่า
้
ให้มันโหใหญ่กว่าเก่านะ
แสดงว่าต้อง อ๋อจะเบิ่งขนาดของกอ
แม่นแม่นอยากให้มันก่อใหญ่กว่าเก่าเลย
อยากเบิ่งขนาดของกอ
ให้มันมีพื้นที่
ทุก ทุกทุกอย่างเลยแม่นว่าทุกชนิดเลยแม่นว่ามีทุกทุกเข่าเลย
แม่นผมว่าสิเฮ็ดไปนั้น ผมว่าสิเฮ็ดไปนั้น
อ๋อ ทางอรวี
แม่น แม่น
อรวีกขยี่สิบสี่แล้วก็เข่ากีบเดียวเนาะ
ครับ
แต่ก็มีเข่าญี่ปุ่นแซมเล็กน้อย
จักสิเฮ็ดได้จักซ้ำได้ดอกเพราะว่า
<laughs>
อันมันพิธีพิถันเนาะอันนี้เนาะมันเฮ็ดไปนะมัน
พิธีพิถันอีหลีแม่นแม่นพิธีพิถันอีหลี
ครับ
แถมสิบ่แม่นสิได้เฮ็ดผู้เดียวอีกบ่ครับปีนี้
ว่าสิจ้างก็จะมีคนมาดำ
<laughs> อ่าโอเคครับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ